แน่นอนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เอาคนกันเองนะฮะ ล่าสุดผลงานล่าสุดโดนยกเขาในบ้านค่ะ อัมพัชราภาบอกอ๋อไม่ต้องไปตื่นเต้นมันโดนยกประจำอยู่แล้ว ผลงานล่าสุดไงเธอ
งานแล้วโดนยกเขา
โดนยก
จริง
ของแบรนด์เนม
เออของแบรนด์เนมวันดีคือดีนะก็โดนเหลือแต่ตัวก็แหมมันก็มีมาแล้วแต่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เออ หลายครั้งแล้ว
โดนครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่ห้าที่หกแล้วช่างแม่ง
ครั้งที่ห้าครั้งที่หก
คำถามคือเข็ดไหมคะ
ไม่เข็ดค่ะ
ไม่เข็ด
คำถามคือถามนางไปนางก็ไม่เข็ดหรอกขอต้อนรับคุณเอสุภาชัยและรัศมีแข
ไม่รู้จะดูใครก่อนเลยนะ
นี
เลือกดูไม่ถูกเลย
สวัสดีค่
่
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่
ะสวัสดีค่
สวัสดี
เอค่
ะ
ครับพี่เอสวัส
ะ
สวัสดี
ดีครับ
พี่ออส
ค่ะ
แข
สวย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ด้วย
มาก
น็อตสวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
ค่ะ
มดดำสวัสดีค่ะพี่รัศมี
พี่เอค่ะเธอเธอจะนั่งได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้จะนั่งไม่ได้อะสิครับพี่มดดำขาอย่างเนี้ยค่ะ
นั่งได้ไหม
เขามาจากบ้านชุดนี้เลยนั่ง
เออ ใช
กว่าจะออกจาก
่
รถมาชุดนี้เลย
บ้านแต่ละวันแต่ละวันเธอแต่งตัวกี่ชั่วโมงอะ
เออก็ตื่นมาปุ๊บก็เริ่มแต่งตัวเลยค่ะพี่มดดำขา
ตื่นเช้ามาเขาต้องแต่งหน้าเลยเหรอ
อย่างวันนี้แต่งหน้ากี่โมงพี่เอ
ใช่ เออวันนี้น่าจะนัดแต่งช่างแต่งหน้าบ่ายสองเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
แต่ว่าพอรายการเสร็จจะต้องรีบกลับเลยค่ะ
ค่ะ
ทำไมครับ
ทำไม
ถอดวิกหนักหัวต้องต้องรีบเข้านอน
ผมจริงค่ะพี่แขขา
สวย ชุดสวยชุด
มองหน้าอีกแล้วชุดสวย
พี่เอ
สวย
ไหมคะเวลาออกรายการพี่มดดำไม่ได้เพราะว่า
จริง
ไม่ใช่ค่ะคำถามคือวันที่ที่ให้มา
พี่มดดำจัดเต็มตลอด ค่ะ
เข็ดไหมคะ
เรื่องไหนครับพี่มดดำขา
ทำไมมือเย็น
ยกเขา
พี่มือเย็นพี่ออสปกติบ้านแกนางโดนโดนยกเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ก็บ่อยนะ
เป็นเรื่องปกติ
บ่อยเหรอ
คือคือไม่เป็นไรหรอกครับพี่มดดำขาปล่อยผ่านปล่อยผ่านจอยจอยอย่างเนี้ยค่ะ
ปกติ
แต่บ้านพี่เอคนก็เยอะต้องแยะไม่ใช่เหรอทำไม
ใช่พี่ด้าก็ไปตลอดอย่าง
คนเข้าออกตลอดเวล
คนเยอะ
เนี้ยค่ะใช
าแต่บางทีก็น่าหยิบนะของบางที
่ ใช่เพราะพี่เอแขวนให้คนเห็นหมดเลยนะพี่ด้านะพี่ด้าไปเห็น
ใช่จริง
อ๋อ
ไหมห้องเสื้อผ้าพี่เอหลุยส์วิกตองอะไรที่ที่
ใช่
นั่นน่ะเขาก็หยิบไปหมดเลย
โดนหา
โอ้โอ
นะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เป็นเรื่องปกติพี่มดดำก็โดนบ่อยใช่เปล่าคะเออ
ไม่เราทำใจไปแล้วแหมเราสะเดาะเคราะห์ไปเถอะเรื่องพวกนี้
ใช่ฟาดเคราะห์ดีกว่าเกิดอุบัติเหตุเอเดียค่ะใช่ใช่
ถูกดีเกิดอุบัติเหตุแต่เอาไปเถอะจริงไหมล่ะของนอกกายใครอยากจะเอาของพี่เอกก็มาอีกได้นะครับ
จริงค่ะ ค่ะจริง
ให้เขาไปในบ้านพี่เอเหรอ
<laughs> ขอกันตรงๆอาจจะได้มากกว่า
จริง
เออจริง
ใช่กับพี่เอขอ
อย่าเอาอย่างนั้นไปเลย
ถูกต้อง
ตรงๆใช่
เอาอย่างนี้ว่าสำหรับให้กระเทยเล่าเรื่องตลก
ค่ะ
ใช
เนาะแต่ขอกันตรงๆเราก็ให้มากกว่า
่ ใช่ คือคือจริงๆที่ผ่านไปมันก็ผ่านไปแต่ครั้งหน้าถ้าใครมาก็ขอตรงๆดีกว่าครับ คือเรามองให้เป็นเรื่องแบบว่า
อ่ะแล้วพี่เอเอาเรื่องเอาราวเขาไหมเนี่ย
เออ
หนูถามจริงอ่ะ
คือครั้งแรกอะค่ะเคยโดนไปรอบนึงแล้วก็ให้อภัยไปอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการทำผิดเราต้องแบบว่า
อ่า
ให้โอกาส
ให้อภัย
ให้ให้
ให้
ก่อน
โอกาสแล้วก็รู้สึกเวลาการให้อภัยเสร็จปุ๊บเขาก็มา
โอกาส
มาอีก
อีกรอบโดยที่เราก็ไม่รู้
ฮะ คนเดิมเหรอ
ใช่ค่ะใช่
คือพี่เอหมายถึงว่าการที่ให้โอกาสเขาคือให้โอกาสทำอีกรอบหนึ่ง
ให้เขามาขโมยใหม่
รอบหนึ่ง
ค่ะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเปิดโอกาส
ก็คือ
ไม่ใช่
ให้
ให้เขากลับมาบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนี่แหละ
คือคือคือพี่เอก็ไม่ทราบว่าเป็นคนเดิมอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋
เออ
แต่ปรากฏว่า
อ
เวลาดูกล้องวงจรปิดดูอะไรก็กลายเป็นคนเดิม
กล้องวงจรปิดนี่บางทีมันทรมานจิตเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมันเหมือนจริงเวลาดูกล้องวงจรปิดแล้วมันเฉลย
คือไม่รู้ซะดีกว่า
ค่ะคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นโอเคค่ะพี่มดดำ
ไม่ใช่มัน เอ๊ะ
แล้วห้าห้าหกครั้งนี่คนเดิมไหมพี่
อะไรนะคะ
คนเดิมหมดเลยไหมทุกครั้งไหม
เออ ก็ก็เดิมเดิมไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น็อตจ๋าพี่เอก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีอ่ะพี่เอไม่ได้สนใจเลยคือพี่เออ่ะ
คนเดิมเนี่ยเหรอ เหรอ
ไอ้นี้พูดตรงๆคือพี่เอครั้งนี้ก็คือพี่เอให้ บรรดาเลขาเป็นคนดูแลพวกจัดการแล้วก็บอกว่า
จัดการเลย อืม
เวลาเสื้อผ้าตัวนี้หายเราก็ถามว่าหายไปไหนไอ้เนี่ยค่ะ
อืม
อืม
บังเอิญเสื้อผ้าตัวนั้นเป็นเสื้อผ้าที่เราเราซื้อมาจากน้องอ้ำแล้วก็แบบว่าชุดหลุยสีขาวอะหาไม่เจอไอ้เนี้ย
ค่ะอืม
ก็เลยถามน้องๆน้องๆก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยหาให้เราก็บอกว่าอ่ะถ้าช่วยหาคุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะพี่เอจะไม่รับผิดชอบแล้วเพราะพี่เอจะเป็นคนทำงานอย่างเดียวไอ้เนี้ยค่ะก็แค่
อืม
อืม
นี้เองไอ้เนี้ยค่ะเออ
ช่างมันเถอะ
ใช่
นะเออสะดอกฟาดเคราะห์
เออมันของนอกกาย
ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์ไอ้
เธอมันไม่
ฟาดเคราะห์
เนี้ยค่ะ
เอามีดมาจี้เราไม่เอาปืนมา
ค่ะ
เออจริง
ยิงเราก็บุญแล้วถูกต้องไหมวินาทีเนี้ย
บอกว่าเออไม่มาปล้นใจก็ดีแล้วปล้นแต่อย่าง
จริง
เธอ
ใช่
อื่นไอ้เนี้ยค่ะ
หลายคนเอา
ปล้นใจ
ปล้นใจเหรอคะ
ปล้นใจ
คือโจรปล้นใจแล้วมันเจ็บกว่าปล้นอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอ
โอ
ค่ะ
อ
้โหโดนปล้นใจขึ้นมาอีก
ตัวเล็ก
ปล้นของมันเจ็บแป๊บเดียวแต่ปล้น
ใช่ปล้น
เออแต่ปล้น
ใจมันเจ็บ
ของมันก็
ใจแล้วมันเจ็บ
นาน
ปล้นใจมันเจ็บเป็นปีอย่างเนี้ยแต่ปล้นของมันเจ็บแค่
นาน <laughs> แล้วมีใครมาปล้นใจไหมพี่เอมีไหม
แบบตอนแป๊บ ยังไม่มีเลยรอพี่วัด
มีบ่อยไหมเราเวลานางนางอกหักนางร้องไห้ไหมพี่ออส
เขาไม่ร้องนะพี่เอเขาเข้มแข็ง
เฮ้ยทำไมบีบขา พี่เอทำไมบีบขาพี่
ก็เห็น
เขิน
ออส
ว่าทานข้าวเฮฮาปกติไม่เห็นมันไม่มีเกิดอะไรขึ้น
จริงเหรอ
ค่ะ
จริง
แต่เท่าที่ฉันรู้มาอีกแบบหนึ่งเนาะ
แอบไปร้องคนเดียว
อาจจะมี
เราไม่คุยกันเรื่องพวกนี้แหละ
อ่ะใช่อ่ะ
พี่ออส
ค่ะ
พี่ออสดีกว่าพี่ออสกับพี่เอนี่กี่ปีแล้วความสนิทสนม
ยี่สิบได้ไหมยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
นาน
ยี่สิบ
กว่าแล้วป่ะ
เนาะ
ปี
ก็
ค่ะ
อืม
อ่ะก่อนน้องหมากเข้าวงการเพราะว่าเราก็สนิทกันไปเชียงใหม่กันตั้งแต่รุ่นรุ่นน้องฝ้ายนิชานันท์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เปล่าคะอืมใช่
อืม
ปรากฏว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยมีโอกาสเจอหลายอย่างหมากปรินเนี่ยเจอตอนที่เขาเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เหมือนเขาไปเดินห้างป่ะตอนนั้นเนาะ
อ๋อหมากไปเดิน
ใช่ตอนนั้นใช่
อืม
ห้าง
ใช่เหมือนช่วงวันสงกรานต์เนี่ยค่ะแล้ว
ของกิน
ค่ะ
เราก็เลยมีโอกาสได้เจอแล้วก็พี่ออสก็เลยเข้าไปทาบทามให้เนี่ยค่ะ
พี่ออสเจอหมากครั้งแรกหน้าตาเขาโดดออกมาอย่างนี้เลยไหม
อืม หล่ออย่างนี้เลยไหม
เขาก็หล่ออย่างนี้เลยเขาไม่ได้
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใสๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่เจอด้วย
อ๋อ
อืม
กันเลยอย่างเนี้ยค่ะ
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาเทควันโดใช่
นักกีฬารู้ตอนหลัง
อ๋อ
ไหมตอน
อืม
เหรอเพิ่งมาเป็นนักกีฬาเทควัน
นั้นใช่
นักกีฬา
ใช่มาดูตอนหลัง
โดตอนหลัง ครั้งแรกไปเจอเขาครั้งแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยบอกเขาว่ายังไงว่าพี่มาจากพี่เอสุภาชัยแล้วเขาว่าไง
ไม่ก็เหมือนบอกว่า เออชอบทำงานแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เออ
เหมือนเจอน้องมิ้นท์ณัฐวรานะพี่ออสเจอน้องมิ้นท์แล้วน้องพี่ออสยังไงเออ
เออเจอน้องมินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เจอน้องมินก็บอกเออเนี่ยชอบไหมเห็นเขาสวยดีคือคือพี่คิดว่าคนเชียงใหม่อะมันมีคนหล่อคนสวยเยอะเนาะแล้วทีนี้
อืม ใช่
ค่ะ
เราก็เออถ้าเจอใครเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอออยากเข้าไปคุยเพราะตอนเนี้ยพี่เอทำหาดาราเข้าเข้าสังกัดเราก็อยากหนึ่งพี่คิดว่าเราอยากสนับสนุนเด็ก
ใช่ ใช่ ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จากใจเลย
มีที่แบบไม่สนใจบ้างไหมเขาไปคุยแล้วเขาบอกไม่เอาไม่อยากเข้าวงการเราตามจีบจนได้มา
ก็มีเขาอาจจะกลัวหรือเปล่ามีมีเยอะ
มี
ก็มีเหรอคะ
เราไปถึงบ้านเลยไปบุกเนาะ
เยอะมากนะ
เขาก็
ไปถึง
ค่ะค่ะ
ไม่เอา
บ้านเขาอะไรเงี้ยฮะใช่
บุกถึงบ้านอย่างเนี้
อืม
เขา
ยใช่
แต่ไปบุกถึงบ้านก็เลย
บอกไม่
ใช่ก็
ใช่
ถ้าสมมุติไอเด็กคนไหนที่ไม่ที่บอกไม่เอาไม่สนใจนะบุกถึงบ้านเลย
ไปกับพี่ออส
ถึงบ้าน
บุกไปคุยกับพ่อแม่อย่างเนี้ยค่ะ
แล้วยังไง ก็มีบางคนบอกไม่สนใจจริงๆ ไม่อยากทำอย่างนี้มีไหมคะ
มี
มี
มันก็มีมีเหมือนน้อง
มี
หรอ
เฟิร์สอะค่ะน้องเฟิร์สเอกพงศ์อะค่ะที่ที่ตอนนี้เล่นอยู่
ค่ะ
อาช่องสาม
นะคะก็คือเขาก็ไม่อยากเลยเพราะเขาเป็นวิศวะใช่ป่ะคะตอนนั้นแล้วก็เป็นนักบาสแล้วพี่เอกับพี่ออสเหมือนไปไปเห็นที่ริมสนามบาส
อ๋อ ค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่มอชอเนี่ยค่ะ
เออ
แล้วก็พี่เอเห็นแล้วก็แล้วก็บอกพี่ออสไปติดต่อคนนี้พี่เอว่าหน่วยก้านดีอย่างเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าเขาเป็นวิศวะเราใช้เวลาแบบว่าพูดคุยอยู่ประมาณเกือบ สองสาม ปีอะค่ะตอนนั้นเนี่ยเนี่ยค่ะ
โอ้กว่าเขาจะยอมตัดสิน
แต่ส่วน
กว่าจะยอม
ใจมา
กว่าจะยอมมา
มาถ่ายอะเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำงานด้วย
แล้ว
ส่วนมากเราก็เข้าครอบครัว
แล้วก็เหมือนตอนน้ำ
ไปอ่า
อืม
ท่วมอะค่ะที่แบบน้ำท่วมกรุงเทพพี่เอก็ไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็
ค่ะ
อืม
จนได้ไปซื้อบ้านที่นั่นแล้วก็ไปตีแบดก็เจอกับริชชี่เพราะตีแบดใน
อืม
จริง
มอ
ออริ
อ๋
ชอไอ้เนี่ยค่ะ
ชี่
อ
ใช่
อ๋อนางก็ตีแบตอยู่
ค่ะ
ใช่แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าเหมือนกับพี่เออยู่กับเชียงใหม่แล้วพี่รักเชียงใหม่ก็เลยแบบว่าบอกพี่ออสว่าถ้ามีอะไรให้พี่เอช่วยเชียงใหม่ก็บอกก็เลย
ใช่
ครับ
มีเป็นที่มาที่ไปของการที่พี่เอไปลอยยี่เป็งที่นั่ง
อ่า
นั่งกระทง
อ๋อ
สวย
กระทง
กระทงกระบวน
มากสวยมาก
คนก็เลยก็จะเรียกกัน
กระบวนกระทงใหญ่
กระทง
เออ
กระทงใหญ่เห็นบอกว่าทุ่ม
ใหญ่ใช่
อืม
ทุนเป็นล้านเลยอ่ะพี่เอ
ใช่ทุ่มทุ่มทุนแบบว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างเรา
ใช่
เธอไปนั่งกระทงทำไม
เราต้อง พี่มดดำพี่มดดำ
เนี่ยเธอมันจะลอยยี่เป็ง
พี่มดดำ
เธอไปนั่งทำไม
นี่พี่มดดำค่ะส่งเสริมการท่อง
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
นี่นี่
เที่ยวค่ะพี่
เออ
นี่เออ
มดดำส่งพี่มดดำ
นี่
อแมนด้าก็ไป
อย่าเพิ่งค่ะ
เออ
วีนาแอนชิล
อแมนด้าก็ไปนี่นี่นี่
นางงามทุก
ี
นั่นนั่นใช่
คนไปหมดเลย
นี่ค่ะ
แขกป่ะเมื่อกี้
ใช่
เดิน
ใช่
หนูก็
เดินกี่
แขกไป
ไป
กิโลนะเดินแปดกิโลใช่ไหมครับพี่ออ
ใช
โอ้
่
สค่ะ
ไกลค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วเขาไม่ด่าเหรอ
แล้วพี่เอนั่งกระทง
แล้วขบวนไม่ด่าเราเหรอเธอเดินตั้งแปดกิโล
ไม่ทุกคนรอดูนะน้องมดดำ
ไม่คือ ทุกคนรอดูค่ะพี่มดดำ
อ๋อเหรอ
อืม
ค่ะคือตอนแรก
เป็นงาน
เหรอ
อะค่ะ
ใหญ่
จริง
คือตอนแรกอะมันมีมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าคือพี่เอขึ้นไปบนกระทงปุ๊บแล้วรถมันเคลื่อนไม่ได้
ทำไม
พี่ออสอะ
ใช่จริง
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
พอขึ้นปุ๊บมันก็บอกว่าสตันนานมากคือ
เออ ค่ะ
พี่ออสอะลงไปอยู่กับพื้นแล้วอะ
โอ้ ลงร้องลงไปกับพื้นเลยคือ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนกับพี่เอจ่าย
ทำไมมันขึ้นไม่ได้
ก็คือ
ไปเป็นล้านแล้วก็ปรากฏแล้วรถไม่เคลื่อนเนี่ยเนี้
เออ
เออ
ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือล้อหลุดเอาง่ายๆ
อ้าว
ล้อ
อ่ะ
เออ
ล้อหลุด
ล้อหลุดเลยเหรอแต่
ล้อหลุดเลยเหรอ
ใช่
คงไม่ใช่เพราะพี่เอหรอกถูก
ใช่
ทำไมเพราะไม้เพราะคนไม่
ไหมเพราะว่าการประกอบไม่ดี
ไม่ใช่พี่เอเขาผอม
เพราะพี่เอผอมแล้วเธอ
เออ
เขาเขา
พี่เอผอม
ใช
อาจจะแบบ
่
แต่มันห้าคน
อ่ะไม่ support อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ใช่
ดอกไม้มันเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฉันว่าคนข้างบนบนรถมันเยอะไปห้าคน
ห้าคนนะคะมีพี่เอมีอแมนด้ามีเอ่อน้องพรฟ้าน้อีงแอนชิลีแล้วก็น้องวีนา
แอนชิล
ใช่
เดี๋ยวค่ะ
สรุปมันไม่ขยับ
มันขยับไม่ได้
ไม่ขยับ
แล้วงี้ทำไงแก้แก้ไง
อย่างเงี้ยพี่ออสก็ก้มล้มไปกับพื้นแล้วพี่เอก็แบบไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอเดียค่ะไอเดีย
แล้วขยับได้ไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขยับได้เลยพี่มดดำไอ
โอ้โห
เออก็แปลกนะ
เดียค่ะ ค่ะพี่เอก็แบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชียงใหม่ทุกทุกอย่างเลยอะค่ะ
ก็แปลก
ใช่
พี่ออสได้ยินใช่ไหมอยู่ดีๆ
ฮะ
ได้ยินได้ยิน
มาจากไหนก็ไม่ทราบอะค่ะเข้ามาในหัวบอกว่าขอคุณโน้นคุณนี้อย่างเนี้ยค่ะก็อยู่ดีๆรถ
อืม
ใช่
ก็เคลื่อนได้อย่างเนี้ย
แล้วรถก็เคลื่อนที่ได้เลย
ถ
ใชู่
อย่าง
ก
เนี่ย
แขกก็ไปร่วมงานด้วย
เขาแขกจะอยู่ขบวนหน้าเดินรับแขกอะไรเงี้ยก็คือขนาดเขาห้าคนอ่ะร้อนอย่างขนาดนั้นอย่าให้หนูขึ้นไปเลยพี่ด้า
ใช่ เนี่ยพี่ แล้วพี่แขเวลาเดินเขาก็จะมีวิธีเดินของเขาคนก็ตบมือกันทั้ง
ก็จะเดินจะเดินหน่วยนาฏ
ค่ะ
คือตื่นมาอีกวัน
ไหนเดินยังไงเธอเดินยังไงสมมติว่าเป็น
อ่ะเดินให้ดูหน่อยพี่แขเดินให้ดู
มันก็จะเป็นแบบ
นางสาว
อ่ะ
นี่เป็นเชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ในดวงใจ
ค่ะ
เขาเขาก็จะต้อยองต้อมันก็จะหน่วย
เออ
ก็ยัง
นาฏ
อ่า
เธอเดินอย่างนี้ตลอดงานเหรอแปด
เดินอย่างนี้
เดินอย่างนี้ตลอด
กิโล
แปดกิโล
งาน
แปด
เดินแบบนี้
เหรอ
กิโลเห
แปด
ตลอด
รอ
กิโลแล้วก็จะมีประชาชนก็จะบอกว่า
แปดกิโล
เดินเธอเดินแปดกิโล
แบบนี้แปด
แปดกิโลบาง บางคนก็บอกให้หนูรำ
อ๋อแต่มันวิ่งมาราธอนอยู่แล้ว
เออ
เออ
บางคนก็บอกให้หนูรำ
อืม
รำด้วย
เดินไปนู้นไปนี่
ไหนเดิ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 น
ไหนได้ยังไงอีกทีอาจจะเดินลำยัง
อ่ะเดินรำเลยเออ
แล้วก็อย่างนี้
ไง อ่าอ่า
อ้าวฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อยเราก็จะฟ้อนตื่นมาใช่ไหมพี่เหมือนคนตกหมอนนั่นล้าวไปหมดเลย
เออ เออแล้วส่วนพี่เอก็อยู่บน
เพราะมันเอียงไปข้าง
ล้าวไป
เวทีนะ
หนึ่งอะมันเอียงไป
ถึงหลัง
พี่เอก็รำนะคะน้อง
ข้างหนึ่งตลอดเวลา
เออ
ด้านึกออกว่า
พอเอลำด้วย
ลำเหรอ
เอรามดูสิในคลิปอะเอรามตลอดเลยเพราะว่าเรานั่งเฉยๆนั่งยิ้มอย่างเดียวแล้วเหงือกมันก็แห้งไงเนี้ยค่ะ
ใช่ แต่เราแต่ทั้งไม่ว่า
เนี่ยค่ะเรามราม
นี่แต่บอกเลยนะทั้งรำทั้งเดินกันอ่ะไม่มีเมื่อยนะเ
นี่ไงอ่า
ทำไมอ่ะ
ดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีแบบว่าเคล็ดลับอะไร
เออ
แค่เดินได้แปดโลเลยนะ
ตัวช่วยดีอะไรเห็นไหมเออ
แต่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตอนนี้
เดี๋ยวยังไม่บอกตอน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
ไม่เมื่อยเลยใช่
นี้
ก่อน
ไหมคะและนี่แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปทำให้พี่เออยากสนับสนุนน้องแขลงประกวด
อ๋
นางสาวเชียงใหม่ใน
ใช
อ
ดวงใจ
่คนแรกที่โทรไปหาคือพี่เอเลย
คือ ใช่คือน้องแขเนี่ยแกเคยเล่าว่าตอนแรกพี่เอนึกว่าน้องแขเป็นคนเอ่ออีสานเพราะเราเจอกันครั้งแรกเมื่อสิบปีที่แล้วเราเจอกันที่อุบล
เออ เป็นคนภูเก็ต
อุบล
ใช่ค่ะไปเจอกันที่อุบลนี่เนี่ยค่ะเป็นกรรมการประกวดแล้วน้องแขก็ไปด้วยแล้วพี่เอก็เลยนึกอยู่ตั้งนานแล้วมีอยู่วันหนึ่งน้องแขได้มาเล่าเรื่องตัวเองในตอนเด็กว่าตัวเองจริงๆยังไงนะคะอยู่เชียงรายใช่บอกคะน้องแข
อ๋อเหรอ
ไม่จริงๆแบบไปโตอยู่ที่เชียงรายอะไรเงี้ยเราก็
ทำไมได้ไปเชียงรายคะเล่าให้ฟังบ้าง
ไม่ค่อย happy นักมันโดนบูลลี่มันโดน
โดนบูลลี่
ใช
มันโดนเนี่ยเรา
่
อืมเพราะเรา
คือไปอยู่ใน
คือเรา
แตกต่างจากคนอื่นเขา
โรงเรียนใช่บอกคะไปโรงเรียน
เออคือ ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเราจะเกลียดคนในหมู่บ้าน
อืม
ค่ะเออ
เราก็จะแบบไม่ค่อยภูมิแบบโอ๊ยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากไปทุกวันนี้ยังไม่ไปเชียงรายอยู่เลย
นางไม่ไปนะ
อืมทำไมคะไหนเล่า
เขาโดนบูลลี่ตอนสมัยเด็กๆเล่าให้ฟังหน่อย
ครับมันมันมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากจนเรารู้สึกว่าเรามันเป็น feel เหมือน ก็เกลียดกันน่ะเออ
เรา
อืม
คือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีอย่างเนี้ยค่ะตอนเด็ก
แล้ว ใช่แล้วก็จริงๆอ่ะพี่ออสด้วยพี่ออสเนี่ยมาสะกิดบอกแค่มาประกวดมาประกวดมาประกวดแล้วเราก็มานั่งถามตัวเองหลังจากที่ลงประกวดไปแล้วเราก็มาถามตัวเองว่าไปประกวดทำไมแล้วแบบภาพ
ค่ะ
flashback อะไรหลายๆอย่างมันคือเข้าใจไหมพี่มด
อืม
โดนจับเป็นเงาะป่า
อืม
เออ
พี่สาวลูกครึ่งเขาจับแต่งเป็นรจนา
ที่ที่ตอนเชียงรายอะค่ะ
เออ
อืม
แล้วก็เข็นไปในหมู่บ้านเอาเทียนแห่พรรษา
ค่ะ
อืม
คนก็หัวเราะเราทั้งทางตอนนั้นโอ๊ยทำอะไรก็ไม่ได้
อ๋อเราเคย
ใช่ตอนอยู่ตอนอยู่ที่แม่
อ๋อเหรอ
ตอนสมัยที่
ส่งไปอยู่เชียงราย
แขน
เชียงราย
ค่ะ
แขนคือ
แล้วแกบอกว่าข้าวก็ได้กินไม่ค่อยได้กินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็จะโดนเยอะคือถ้าหนูมี เอ็ม สิบหก ไม่เหลือแล้วค่ะทั้งหมู่บ้าน
อาจจะเกิดคลั่งขึ้นมาได้
ณตอนนั้นใช่ค่ะ
อย่าดิคะใจเย็นๆลูกใจเย็นเออ
เออแต่ว่าด้วยความที่พอ
ไม่แต่นางโดนเลี้ยง
ตอนเด็กมันโดน
แต่โดน
ค่ะ
กดดัน
อืม
โดนมา
เออ
นะเนาะอืม
เยอะ
เป็นคนคิดมาก
พอพอพี่ออสมาสะกิดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็มองไปที่แม่เราก่อนว่าเอ๊ะจริงๆเราไปแก้ความเป็นล้านนาของเราไม่ได้เนาะ
อืม
เราอยากจะทำยังไงให้คนรู้ว่าตัวแข
อืม
challenge ตัวเองเสมอว่าอ่ะแล้วสรุป ทำอะไรก็ได้เหมือนปลุกจิตวิญญาณความเป็นล้านนาของเธอมาซิ
อืม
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 ให้คนรู้ว่าเนี่ยเธอเป็นคนเหนือ
อืม
แบบเวลาไปเชียงใหม่บางทีเขาเห็นแขพูดเหนือเขาก็จะตกใจเพราะเวลาแขพูดแขพูด fluent เลย
อืม
คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
อ๋อพูดภาษา
ภาษา
อืม
ภาษา
ได้เป๊ะ
ภาษาเหนือ
เหนือ
เลย
คือคน
ก็
โตที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โตมาจาก
อะไรพูดเลยสิ
เลย
เชียงราย
พูดเลย
เชียงราย
ใช่
สิเออ
เอาพี่ออส
ชัดกว่าภาษากลางอีก
พี่ออสเห็นอะไรในตัวแขเลยแบบอยากจะส่งแขเข้าประกวด
ไม่พี่รู้สึกว่าเหมือนพอรู้จักแขเยอะขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขามีเนี่ยประวัติแบบเนี้ยมีเหมือนคนมีปมพอสมควร
ค่ะ ใช่
อืม
ใช่เหมือนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในวัยเด็กที่ที่
อะไรอย่างเงี้ย อะอะไรอย่างเงี้ย
ภาค
เชียงราย
ใช่
เหนือ
ภาคเหนือเราก็เลยอยากให้รู้สึกว่า
ใช่
เรามาแก้ไข
คลายปมตรงนี้กัน
คลายปมตรง
อ่าให้
ไหม
นี้อย่างเนี้ยค่ะ
แขเป็นเป็นเป็นมีความภูมิใจในตัวเองได้เป็น
อ๋อ
อืม
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจที่ที่เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถมาประกวด
ใช
ประกวดได้
ได้อะไรอย่างเงี้ย
่
ใช่แล้วแม่พี่แขเป็นคนเหนือเลย
ทีนี้เราก็บอกว่า ใช
ใช่แล้วหนู
ใช่เป็นคน่
แม่แขเป็น
ก็เลย
อืม
คนเหนือ
หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่หนูเข้าประกวดเนี่ยคนอาจจะมองก็มีชื่อเสียงแล้วไปทำไปทำไม
อืมอืม
อันนี้คำถามหนักเลยนะที่บอกให้แต่คนมีชื่อเสียงแล้วแบบแต่จริงๆอ่ะคนอย่ามองความว่าเท่าเทียมเท่าเทียมมันไม่ใช่แค่เพศชายหญิงตอนนี้
ใช่
อืม
อาชีพการศึกษาเขาไม่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างมันเท่ากันหมด
สนอะไรทั้งนั้นบางคนเป็นรปภก็มาประกวดแข
อืม
ค่ะ
เป็นเป็นนักแสดงชื่อเสียงแต่แขก็บอกว่าแต่กว่าจะมีชื่อเสียงอ่ะทุกคนผ่านความเจ็บปวดมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
เท่าเทียมหมด
ค่ะ
มันเอาอะไรมาวัดไม่ได้ทุกคนไปตรงนั้นเริ่มจากศูนย์หมดและแขไม่เคยเข้ากองสาย
อืม
ทำทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งที่แขอยาก present นะด้วยความที่แขจะบอกว่า ชาติพันธุ์มันเปลี่ยนไปละ
อืม
ค่ะ
วันคนคนหนึ่งเราจะเอา Miss Universe Thailand อ่ะ
ค่ะ
บางทีจะเป็นไหมถ้าว่าคนนั้นต้องเป็นไทยแท้แต่ว่าบางทีความเป็นไทยอ่ะมันถูก
ค่ะ
mix มัน
มัน mix ไปหมดแล้วอะ
ผสมไปหมดหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยาก present ตัวเองด้วยเป็นที่ เหนือ generation ใหม่อยากเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจผิวสีคนแรกเพื่อให้คนเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ยจริงๆชาติพันธุ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอคนมาย้อนดูอีกทีว่าเขาเป็นคนเหนือคนเชียงรายอ๋อจริงเหรอเขาได้เห็นพูดก็ถึงบอกอ๋อเนี่ยเราคือแบบเหนือยุค
ค่ะ
มันมีที่มาที่ไป
ใหม่
แล้ว
นะ
น้องแขใช่
เราบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะ
ใช
การที่จะเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเพราะว่าต้องต้องตรงกับบริบทของเวที
่
ถูก
เขา
ค่ะ
จะมาเป็นดาราแล้วมาทำแบบ
แล้ว
แล้วมีน่ะอาจารย์ตัวดีเลยนะอันนี้ใครไปประกวดปีหน้าฟังเลยนะเวลาเพื่อนเอาดอกไม้ไปให้น่ะ
นี้ไม่ง่าย
ยังไง
อีไม่รู้เรื่อง ก็ตอนนั้นก็กรรมการก็นั่งเต็มว้ายเธอ
เออ เออ
บอกอย่างนี้ไม่ได้
เราต้องคีบลุก
คุณหยุดปุ๊บเพื่อนเอาดอกไม้มาให้ปุ๊บ
อ๋อต้องเป็นนางงาม
เออ
เออเป็นตลอดเวล
ตลอดเวลาเออ
เออต้องเดินแบบตอนยอดเดินแบบสรารัตน์เออ
อย่างนี้เลยเสร็จช็
เออ
พี่พุทธ
อตนี้หาสุด
เออ
เออ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
อีเหงือกแห้งทำไงยังไงดี
เออทำยังไงคะ
กรรมการก็ถืออยู่ไม่รู้ทำไงหันไปข้างหลังกับเพื่อนเออแล้วก็ เอออย่างนี้
อ่ะทำให้กล้องดูดิครับ
อ๋อมันต้องเป๊ะตลอดเวลา
เออก็คืออันนี้อันนี้เพื่อนอุ้ยตาละเหงือกแห้งอ่ะ
เออแล้วทำยังไงครับ เออ
เออเธอโอเคนะ เออแล้วก็หันไป
พอจะให้เห็น
หันไป
ยิ้มต่อ
ภาพที่ไม่สวยไม่
ยิ้มกับกรรมการ
ใช่ไม่สวยไม่ได้คือยากไปหมดแล้วก็
ได้เออ
ค่ะ
เอาตัวเองอะไปสะกดจิตน่ะเป็นใครก็ไม่รู้อยู่แบบตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตีสองอะ
ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่า
พี่
ยาวเหมือนกันเนอะ
ต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์
สู้ตายมากใช่ค่ะ
ตีสอง
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนเวลามาสมัครจะต้องบอกว่าเราอะชอบนางสาวเชียงใหม่คนไหน
คนไหน
ถูก
และอย่างแขเองเลือกเป็นใคร
พี่ปูดำ
อ่าไหนลองแนะนำตัวบนเวทีวันนั้นค่ะ
แล้วต้องพูดเป็นภาษาเหนือไหม
เออพี่ปูดำไม่พูดเหนือ
เอ่อ
ใช่พี่ปูดำไม่เบื่อ
เราต้อง keep character ของพี่ปูดำ
ใช่ค่ะก็มาประกวดในครั้งนี้ก็เลือกที่จะเป็นพี่ปูดำสรานรัตน์ค่ะเพราะ
อ๋อ
พี่บุญดำ
ว่าด้วยความที่
แต่ตอนนั้นพี่ปูดำใช้ชื่อ
เราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ก็คือจากนักกีฬาสู่การประกวดนางงามแล้วอย่างพี่ปูเป็นนางสาวผิวดำที่เขาเรียกกันผิวมอย
ค่ะ ใช่
อืม
ผิวมอยคนแรกเพราะฉะนั้นพอได้ปุ๊บโดนด่าโดนโอ้ยคนที่นู้นก็อะไรนางสาวผิวมอยทำไมนางสาวเชียงใหม่มาผิวคล้ำผิวดำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะมีความเชื่อมโยงกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋
แล้วเรา
แต่
อ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนจะเข้าประกวด
ไม่ไม่เตรียมค่ะเพราะว่า
ตัวเตรียม
อ้าว
สวยอยู่แล้วเพราะว่า
ตัวขอสปอนเซอร์ค่ะ
นี่ไงสปอน
สวยอยู่แล้ว
นี่ค่ะเอ
เอาสปอนเซอร์เหรอ
แล้วก็ดื่มเอซีเครตทุกวันก่อนไปประกวดค่ะ
ซิเกตคอลลาเจนค่ะใช่เอซิเกตใช่คือแกเดินเดินเดินเจ็ดกิโลได้พี่เอก็เลยรู้สึกว่าเออกินเอซิเกตตั้งแต่ตอนเดินแล้วแหละ
พี่ นางวิ่งได้แบบโอ้โห
ค่ะ
นางเป็นนักกีฬาต้องเยอะตั้ง
นางเป็นนักกีฬา
นักกีฬา
แยะไม่ใช่
ไตร
ต่อย
หรอ
กีฬา
มวยเออไตรกีฬาด้วยเหรอพี่แข
ไตรกีฬา
ค่ะ
เล่นว่ายน้ำปั่นเล่นว่ายน้ำปั่น
แต่คือ
วอลเลย์บอล
จักรยานวอลเลย์บอล
แต่ยังไงก็แล้วแต่พี่เอก็ดีใจเหมือนทำให้พี่แขมี
อืม
mindset กับเชียงใหม่ที่แบบ
โอ้แต่ขอบคุณมากอันนี้ต้องขอบคุณพี่สปอนเซอร์คนแรกเลยผู้สนับสนุนที่เยอะที่สุด
ค่ะ
ของการประกวดหนึ่งในผู้สนับสนุนที่แบบเยอะที่สุดก็
ค่ะ
ครับ
คือ
คือพี่เอเลย
คือเราอะรักเชียงใหม่แล้วก็เห็นว่าพี่แขสามารถเป็นกระบอกเสียงที่จะประชาสัมพันธ์เมืองเชียงใหม่ได้ดี เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเออพี่แขขอก็เต็มที่
ไม่ได้ติดอะไรที่เชียงใหม่อย่างอื่น
ค่ะ
<laughs> ถามได้เลยครับพี่มดดำก็
เอาตรงๆเลยไหม
เออ
ไหนๆก็พี่น้องกันเนาะ
เออ
ติดค่ะแต่ไม่ใช่คนเดิมค่ะพี่มด
อ่า
อ่า
เขาเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนแล้วเหรอ
แล้วพี่มดรู้เปล่าหลังจากวันยี่เป็งอะค่ะ พี่แขอะตอนเช้าไปทำยังไงเล่าให้ฟังที่ที่ไปมีข่าวหน้าหนึ่งอะ
สามสิบอ่ะ
เออสามสิบบาทอะค่ะ
อ๋อมันจะมีช่วงหนึ่งไปเลี้ยงข้าวฝรั่ง
เออ
แล้วเราก็ไปเลี้ยงแบบเงียบๆก็คิดว่าไม่มีใครรู้จักตอนแรกมันขี่มอเตอร์ไซค์มาหนูด่ามันด้วย
เออ
คือต้องเล่าว่าตั้งแต่เสร็จงานยี่เป็งใช่ไหมรุ่งเช้าตื่นมาปุ๊บ
ซ้ำใช่ลุงเช้าจะไปกินน้ำเงี้ยวไปกินน้ำเงี้ยวลุงพล
เออมันชอบกินอาหาร
แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยอีฝรั่งนั้นสวนมาเลยมองก่อนขับอะไรของขอโทษนะคะขับอะไรของมึงเนี่ยเซเซเซเออ
ใช่
อีนี่มันจะไปยังไงสวนทางหรือเปล่าเออเขาเป็นเขาก็ใส่หมวกกันน็อกอะไรหมดเนาะพอจอดปุ๊บแขก็แซวเนาะก็ แอบมาส่งของหรือเปล่าเนี่ยเออแบบนี้พอเปิดหน้ามาปุ๊บโอ้พระเจ้า
เออ
หล่อมาก
เทพเจ้ากรีซ
หล่อ
ตายแล้วทำยังไงแล้ว
หล่อมาก
หล่อ
ที่
เลย
ใช่
เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์อะครับ
แล้วด่าเขาไปเยอะพอด่าเขาไปเยอะเสร็จปุ๊บทำยังไงดีตอนคิดเงิน
เออตลกเออ
คิดเงินเราก็บอกว่าขอฝรั่งคนนั้นขอฝรั่งคนนั้นเอามาตีปีเลยตีคิดเธอ
ฉันเลี้ยง
เด็กก็ถามโอ้แต่เจ้าพี่แขแต่ก็บอกแต่เอามานี่จ่ายตังค์กับปี้เลย
เลี้ยง
อืม
เออ
อืมอืม
พอถึงเวลาปุ๊บนางก็รีวิวกล้องเนาะเสร็จนางจะจ่ายเงินแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอ๋อมีคนจ่ายให้เธอแล้ว
อืม
นางก็ไปเอารูปหนูมาให้เขาดูนี่ไงคนที่เสื้อขาวคนนั้นคนนี้แต่เจ็บใจน้องที่ร้านอย่างหนึ่ง
เออ เออ
ทำไม
ทำไม
บอกเป็นดาราโอเคยังพอไหว
เออ
อ๋อ he's a boxer เป็นนักมวย
บอกเป็นนักมวย
เล่น
จบเลย
เป็นนักมวย
มวยด้วย
ถ้าบอกเป็นนางงามยังว่าอย่าง
อ่า
โทษนะพี่
อ่า
ฝรั่งอะมันตัวเล็กกว่าหนูมันเดินเข้าร้านนะหนูตัวใหญ่กว่ามันเยอะแล้วด้วยคำพูดคำจาเนาะเหมือนฮังอยู่แล้วอะ
เออ เออ
แล้วคิดดูถ้าหวานหวานมาบอกเป็นดาราจบ
เออ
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 เข้ามาตามแน่อ่ะคิด
อืม
อืม
ไว้ละ
อืม
งื้อฝันหวานแน่กูพอบอกเป็นนักมวยปุ๊บเออกูคุยแค่นี้พอ
บ็อก
แล้วพี่แขก็โทรมาเยาะเย้ยพี่เอใช่ป่ะพี่ออสขา
ก็จ่ายให้เขา
ใช่เสร็จแล้วก็โทรไปย้อนเย้ยพี่เอก็ไม่พี่เอบอกแหละพี่เอข่าวพี่เอบอกเออเนาะ
โทรมา
กูก็หมดไปสองล้านกว่านะค่าขบวน
เออยี่เองพี่เอจ่ายไป
ไม่ออกข่าวไม่มีอะไรเลย
คือปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลก
อินฟลูเอนเซอร์ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็เอาไปโพสต์
ข่าวหนูดังไปหมดเลย
ก็เป็นไวรัลข่าวดัง
ใช่
ว่าคนไทยใจดี
ใช่แต่หนูก็คือถามว่าหนูอายไหม
นะอืม
คือหนูไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวคือการที่หนูเป็นแรดผู้ชายบางทีหนูว่าคนอื่นเพื่อนฝูงจะไม่รู้แต่พอมันโป๊ะแล้วมันรู้อ่ะพี่มันก็
อืม เออ
ไม่แต่เธอโป๊ะหลายรอบแข
ใครจะไปคิดเนี่ย
เออมันโป๊ะไหนนะพี่ด้าเธอรู้ฉันใช่ไหมแล้วพี่หอมก็
เธอโป๊ะหลายรอบ ใช่
แล้วแฟนที่สวิตรู้ไหมครับพี่แขค่ะแฟนที่สวิตรู้
<laughs> มึงอีกแล้วนะ คะ
ไม่รู้พี่เอ
ไม่รู้รู้
เขาอ่านภาษาไทย
มันก็บอกเขาบอกคำๆ ก็บอกคำๆไงอุ้ยรักเขาคนเดียวบ้าเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวทะเบียนสมรสจดได้เนี่ยก็จะจดกับคุณโจนัสนะ
พี่เอ ตอนไปงานแต่งงานนะ เวลาต้องอวยพรเนาะต้องไขว้นิ้วอย่างนี้เลยอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าโกหกทั้งปี
ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ เพื่อนรักสามีมาก
เออ
มันไปเข้าสารมาได้ทุกครั้ง
จริง
อ้าวไม่ใช่
มันไปเข้าสารไปกับพวกอิมโนเนี่ย
อ๋อเหรอครับไปกับน้องมโนเหรอครับโอ้
เออ
ไม่คือคนเราอะเข้าใจปะ สิ่งหนึ่งที่แขทำไม่ได้คือทำให้ตัวเองขี้เหร่ อันนี้แขทำไม่ได้ แล้วพอเราเป็นอย่างนี้แล้วคนมันผู้ชายมันเข้ามาแขทำอะไรไม่ได้มันคือ
แขแข
ทำไมเหมือนเราสองคนเลย
destiny
เออ
อะครับเหมือนเราสามคนเลยพี่
ตอนแรกตอนแรก
เออ
ออส
ตอนแรกจะคุยเรื่องออสเรื่องออสเรื่องปั้นเด็กนะทำไมทำไปทำมานั่งสัมภาษณ์อีแขคนเดียวเนี่ย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแขก็เขา
งงกับชีวิตมากเลยเนี่ย
เนี่ยแขก็ขโมยทุกอย่างไงคะ
นี่เอก็ไม่ได้โดนแล้วนะเรือนเนี้ยสจวตนะคะ
สจวตให้เหรอ
ร้องไห้เสียใจ
สจวตให้เธอเหรอ
ไม่ไม่ได้ให้ร้องไห้เสียใจ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อกหักจากเขาเหมือนแบบ
เธออกหักจากเขาคนนั้น
เออเออรักยากรักเย็นเหรอวิ่งไปพารากอนว่ะไปเดินเข้าช็อปหนูจะซื้อนาฬิกาค่ะเขาบอกเออเอาเรือนไหนก็ได้เอามาเอามาอย่างเงี้ย
โรเล็ก แล้วเขาไม่ขายไง
ก็นั่นไงแต่เอาจนได้
อ๋อนี่
จนเขาขายให้
นี่ตกลงคนซื้อให้เหรอคะ
วาย
เก่งเนาะ
จริงๆอ่ะไม่ได้อยากซื้อเพราะว่า
เอามันก็
อกหัก
ชอบ
ขายต่อกูสิราคาช็อปอะ
เออ
ไม่ได้เก็บไว้ให้ปกป้อง เออ
คน
มัน
หรอ
ดี
วิ่งไป
ไปตื้อจนได้เลยเห
คนดี
ไม่มันวิ่งไปยังไง
รอ
ไปจนได้แต่
จนได้
เออ
สภาพอะใส่อีแตะใส่ทุกอย่างหน้าเยินมากอกหักร้องไห้อยู่ในห้องทุกวันนี้ไม่กล้าบอกผัวเลยแต่เรื่องนี้ยังไม่บอก
เออ ไม่แต่อีบ้าคนอื่นเขาไปซื้อราคาช็อปเขาไม่
อกหักไม่กล้าบอกผัว
เออ
ได้กัน
เขาซื้อไม่ได้
ด้วยความอกหักเนี่ยนะด้วยความกำลังเจ็บ
แต่ด้วยความอกหักไงพี่มด
ไม่แล้วหล่อนวิ่งไปร้านโรเล็กแล้วบอกเขาว่าไง
อยากซื้อนาฬิกาค่ะ
เรือนไหนก็ได้ที่มีในร้าน
เออ
เออแต่บอกว่าอยากได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกหน้าปัดดำไม่รู้ไม่รู้
น่ะเหรอ
มันไม่ได้ไหม
ชื่อด้วยซ้ำ
หายากจะตาย
แต่หนูได้หนูได้ที่พารากอนอันนี้
พารากอนค่ะไม่ใช่พารากอน
หนูพูดเลย อ๋อพารากอนค่ะ
ทำไมนางได้
เก่ง
ได้ราคา
นาง
มาก
ช็อป
เก่งมาก
ได้ราคา
ได้ราคา
เออ
ชอบด้วย
ช็อปด้วยนะ
มาก
อะค่ะ
ไปตื้อจนได้
จริงเพราะฉะนั้นเรื่องผู้ชายมีหมดทุกคนเนี่ยสู้ส่งสู้เสียหนูไม่อยากเล่า
เออซื้อจนได้
อุ้ย
ค่ะเพราะเพราะตั้งแต่รู้จักพี่ๆเข้ามาเยอะหนูก็หนูก็ก้านโลกขึ้นเหมือนกัน
อุ้ยไม่ใช่พี่พี่การโลกพอดูอะใช่
อ๋อหนูกล้าโลกมาตั้งแต่มาถึงแล้วลูก หนูกล้าโลกตั้งแต่มาถึงอยู่ใต้ตึกนี้แล้วลูก
ตั้งแต่ลง ลงลงเครื่องจากสวีเดนแล้วอะค่ะที่มาประเทศไทยเดี๋ยวค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องอืม
นายอ้าวไม่สัมภาษณ์พี่ออสได้นะ
นั่นน่ะสิ
เออ
ปั้นดาราแล้วเนาะไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วเนาะ
เออไม่ต้องแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้ว
สนุก
หมดเวลาคุยแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าก็ ที่ที่ชวนชวนมาเป็นอ่ะก็โกเว้นกรกันหมดแล้ว
ไปกันหมดแล้ว
อืม
ยังเหลือน้องหมากไงยังเหลือ
ก็ไม่เป็นไรไม่
แต่ต้อง
น้องหมาก
เป็นไร
เออ
พี่ออสไม่ต้องไปโกรธใครนะ
เหลือน้องหมากอยู่
จริงๆต้องมีพี่เซ้งอีกคน
พี่ออสต้อง เออพี่ออสต้อง
เออ
เออ
ของเซ้งอะเซ้งได้เยอะ
เราต้องเข้าใจ
เออ
เยอะ
โลกไอ้
ภาษาอีสานจะ
เออ
เนี้ยอยู่แบบ
โอ้
ได้เยอะ
เข้าใจอยู่
โหเซ้งเอาอีเด่นคุณมาเอาแบบณเดชน์
ใช
ณเดชน์มา
นะตอนนั้น่นะเวียด้วยเวีย
ใช่พี่เวียเวี
ใช
อย่างเงี้ย
ยด้วยค่ะเวีย
เวียอีก
่
เด่นคุณธันธันวาก็
โอ้แต่ละคน
อ่
ไปเอามา
ธันวาไปเอามาจากลาวอะ
า
เวียงจันทร์นี่เนี่ย
โอ้โห
เออ
ค่ะใช่
อืม
แต่ละคนตอนนั้นอะ
ใช่ ใช่
น้องเขาแบ่งสายภาคอีสานภาคเหนือ
ใช่แบ่งสาย เออเขาเรียกเออพี่เสงเนี่ยก็อีสานพี่ออสก็เหนืออย่างเนี้ยครับสิงห์
อ่า
พี่ออสยังจะคิดจะปั้นอยู่ไหมตอนนี้หรือไม่เอาละ
เหนือเสือใต้
พี่ไม่เชิงปั้นโดยตรงอ่ะพี่เห็นใครหน้าตาดีก็อยากสนับสนุน
ทุกวันนี้ยัง
อืม
เราก็อยากให้เพื่อน
ส่งต่อไม่มีแบบว่าเอ๊ะคนนี้มองแล้วก็บอกพี่เอไหมทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมอะ
ก็ไม่ค่อยเรารู้สึกว่าเราหนึ่งเราทำมาเยอะแล้วสองคือเนี่ยก็
ใช่
เหนื่อยแล้ว
กร
เหนื่อยแล้ว
เหมือนพี่
วิดวินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ออสไม่อยากให้พี่เอเสียใจซ้ำๆหลายรอบไปเดี๋ยวค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
พอแล้ว
แต่ถ้าเจอเจอแบบถูกใจปุ๊บอาจจะถูกไหม
บ้าบ้าน น็อตมันไม่ได้ง่ายนะไม่ใช่แบบเจอ
อาจจะ
ยาก
เด็กคนหนึ่งหน้าตาดีแล้วมา
โอ้
ถูก
มันไม่ได้ง่ายนะเว้ย
ใช่
ถึงก็ต้องไปบุกบ้านเขาขออนุญาตพ่อแม่
กว่า เอาง่ายๆนะแล้วยิ่งทีวีทุกวันนี้นะจะเป็นพระเอกนางเอก ยังไงไม่มีหรอกหน้าแบบ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
แล้วแต่เนาะอย่างน้อยมันไม่มีอย่างน้อย
ใช่มันต้องนิดน้อยหน่อยๆอย่างเนี้ย
เสริมเติมแต่งนิดหน่อย
ต้องไปทำ
ถึงจะไม่เอ่อ surgery ก็เป็นหัตถเวชอย่างเนี้ยค่ะ
อืมใช่ก็ต้อง
คือยังไงมันไม่ใช่
ต้องฉีดนั่นเติมไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันไม่มีแบบหน้าออกมาโอ้โหเป๊ะของเห็นไหมของเกาหลีอ่ะเกาหลีออกมาเวลาดูเราดูทำไมเราเคลิ้มไปตามเขาล่ะอะไรเงี้ย
เออ
อืม
มันจะต้องไปแล้วแม่นี่กว่ากว่าจะได้คนคนหนึ่งอะ
นะ
ปั้นสิบคนใช้งานได้จริงสองคน
สองคน
อืม
อีกแปดคนเจ๊งนะเธอ
ซึ่งต้องลงทุนด้วยทุกๆอย่าง
ค่ะ ใช่แล้วเราต้องบินไปเองด้วยค่ะเวลาไปโน่นไปนี่ดูเหนื่อย
มันก็เหนื่อยเนาะมันไม่ได้ไม่เหนื่อยเนาะเธอเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยค่ะพี่มดดำอย่างเนี้ยค่ะเหนื่อย
หลังๆก็เลยปั้นตัวเองแต่งตัวเองดีกว่าถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ใช่เพราะนี่เวลาให้กับตัวเองแล้วเวลาเสียดายมันก็ไม่ต้องเสียใจอย่าง
มันก็เออ
เออจริงพี่
เนี้ยค่ะเสีย
จริง
เอ
เงินไปมันก็ไม่ต้องเสียใจอย่าง
บางที
ค่ะ
เนี้ยค่ะ
เออเวลาเราให้เข้าไปปุ๊บเราให้ทั้งจมูกให้ทั้งตาให้ทั้งหน้าตาไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ให้ตัดกราม
แล้ว
<laughs> ยกโหนกอะไรอย่างเนี้ยค่ะจริงๆเอามาทำกับตัวเองตอนนี้พี่เอพี่เอก็คงคง
เอาคืนก็ไม่ได้อะให้ไปแล้วเอาคืนก็ไม่ได้นะ
เออเอาไหมล่ะ
สวยตั้งตั้งสิบปี
เออ
มัน
ที่แล้วแล้วนะ
ไม่แก่ไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องเงินอย่าง
คะเออ
แล้วไง
เดียวถูกต้องว่ามันเอาไปมาให้เข้าไปหมดแล้วอะ
เออ
อืม
ค่ะ
เนาะเอาละแต่อย่างหนึ่งวันนี้ทุกคนเลยรวมทั้งแขด้วย
ค่ะ
พี่เอจ๋าวันนี้กำลังดังจริงสำหรับ A Secret Collagen
ใช่ครับ
เอาละแต่วันนี้
ค่ะ
A Secret
ค่ะ
วันนี้ A Secret
ค่ะ
Collagen
อืม
ค่ะ
บอกโปรโมชั่นคราวนี้ตกแล้วกล่องนึงไม่ถึงห้าร้อยบาท
ใช่ครับพี่มดดำค่ะ
ยังไงบ้างจ๊ะพี่เอจ๋า
ตอนนี้เอซิเคตอ่ะให้พี่ด้าเปิดพูดโปรโมชั่นเลยเพราะว่า
อ่ะ คือตอนนี้ A Secret นะคุณผู้ชมพูดเลยว่าโปรนี้ถูกกว่าใน TikTok
อืม
เพราะทุกทีเนี่ยราคาใน
ใช่
TikTok เลยจะถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยโปรในรายการแฉถูกกว่า
ค่ะ
A Secret นะคะสองกล่องนะตอนนี้นะเราแถมให้อีกสอง
เป็นสี่กล่อง
เป็นสี่กล่องปกติเนี่ยสี่กล่องเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยหกสิบบาท
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คุณจ่าย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นยังไม่พอเราแถมแบบซองพกพาให้อีกสี่ซองด้วยกัน
โอ้คุ้มมาก
นั่นหมายความว่าได้สี่กล่องบวกอีกสี่ซองของ A Secret
ครับ
คุณจ่ายในราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทพูดเลยว่าใน TikTok ขาย ห้าพัน กว่าบาทนะคะถ้าสี่กล่อง
อ่า
ใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นคำนวณแล้วเนี่ยก็จะตกกล่องละสี่ร้อยห้าสิบในหนึ่งกล่องมีสิบซองก็ตกซองละสี่สิบห้าบาท
อ่า
อ๋อเห
แบบ
คุ้ม
รอ
นี้
มากค่ะพี่น็อตขาคุ้มมากพี่น็อต
คุ้มมากคุ้มมาก
ไม่แพงเลยนะ
เอาละแต่วันนี้เหลือซองละสี่สิบสองบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ อ่ะสี่สิบสองบาท
ครับ
ค่ะสี่
ครับ
ใช่สี่สิบสอง
สิบสองบาท
คุณฟังดีๆนะวันนี้คุณได้
บาท
A Secret กล่องใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
กล่องใหญ่อย่างเงี้ยสี่กล่อง
ครับ
สี่กล่องใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ ค่ะสี่กล่อง
แล้วก็แถมอีกสี่ซองสี่ซองคือขึ้นกล่องแล้วล่ะ
อีกสี่ซอง
ใช่
ใช่แถมไป
คุณได้สี่สิบสี่ซองตกกล่องนึงเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับ
วันนี้จากราคาเต็มเนี่ยห้าพันเก้าร้อยหกสิบบาท
อืม
ค่ะ
วันนี้นะฮะคุณสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ A Secret เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาท
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทฟังไม่ผิดนะฮะ
คุ้มมากนะครับ
หนึ่งแปดสองสอง
คุ้มมาก ค่ะ
วันนี้ถูกสุดๆและตกกล่องละสี่ร้อยกว่าบาท
ใช่
จริงๆลองเอาไปให้ดู
ไม่พูดเลยนะ A Secret ไม่เคยขายถูกกว่านี้
คุ้มมากพี่มดดำ
ฮะ
ใช่ใช่
ไม่เคยขายถูกกว่านี้วันนี้ถูกสุด
อันนี้เป็นเดือนแบบว่าเป็นเดือนแห่งการให้อย่างเนี้ยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อยากให้อย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณ add ไลน์เข้าไปที่ at a secret นะฮะ at a secret อย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ
ตกสี่กล่องกล่องแล้วแบบว่าสี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
ตกกล่องละสี่
ใช่
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยกว่าบาทซึ่งคุ้มสุดๆปกติจำได้ไหมฮะ ตอนนั้นเข้ามาใหม่ๆสองกล่องพันห้า
พันห้า
ใช่
ถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ฉันถามว่าจะขายใครเหรอเธอ
ไม่ค่ะแล้วเป็น
ใช่
ภาษาอิสลามทานได้
คอลลาเจนมาจากญี่ปุ่นด้วย
ใช่มีร้านด้วยค่ะพี่
มีฮา
วันนี้
ใช่
ลาลด้วยเนาะ
สี่กล่องพันแปดร้อยยี่สิบสองบาทโคตรถูกแล้วตกกล่องละ
ค่ะ อืม ถูกมาก
ใช่อยากให้ทุกคน
สี่ร้อยกว่าบาท
ใช่
เปิดใจนะคะลองดูนะคะพี่เอมั่นใจค่ะว่ากินแล้วดีจริงๆ
นะฮะ ฮะ
แต่
เห็นพี่เอ
อย่างเนี้ย
ของขายดีให้ระวังของปลอมนะของปลอม
นะคุณผู้ชมรีบ
ใช่ใช่ใช่
ก็ระบาดด้วยเนาะ
โทรไปนะคะ
มีของปลอมอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็คือโทรเข้าไปที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก นะ ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก หรือว่า add ไลน์ตอนนี้มี at ข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็ A Secret นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code ถ่ายรูปไปก่อนก็ได้ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลย
ครับ
จะบอกว่าเห็นพี่เอบอกว่าช่วงนี้มีมีของปลอมเยอะด้วย
ใช่ค่ะต้องระวังด้วยนะคะทุกท่านค่ะบางคนโดนโดนของปลอมอะค่ะพี่พี่ตำรวจยังโดนของปลอมกัน
ต้องระวังด้วยนะ
อืมอืม
เลยอะค่ะ
อืม
อุโหล
วันนั้นเจอพี่ตำรวจบอกว่าผมก็อยากผมก็กินภรรยาก็กินเนี่ยแล้วก็ซื้อไปเจอของปลอมอย่างเนี้ยค่ะเพราะ
อืม ปลอม
ค่ะ
ฉะนั้น
ถ้าเราซื้อตัวแทนต้องมีตัวแทนที่มีบัตรใช่ไหมพี่จะมี
ฮะ
ใช่
บัตร
แต่
ค่ะมี
ตัวแทนเนาะ
วันนี้ถูกสุดๆปกติ
บัตรค่ะ
วันนี้ถูกมาก
คุณไปไปไปขายใน TikTok
ครับ
ใช่
สามกล่องเขาขายกันอยู่พันแปดถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แต่วันนี้มันจะต้องถูกกว่า TikTok
ค่ะ
เป็นสี่กล่อง เอ ซี เขตสี่กล่องแล้วแถมให้อีกสี่ซอง
ค่ะ
สี่ซองแบบนี้ใช่
สี่ซองก็เท่ากับอีกอีกสี่วันเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกต้องไหมฮะวันนี้
ค่ะค่ะ
ใช้ร่างกายเยอะ
นะฮะคุณ add ไลน์เข้าไป
ใช่
แอท เอ Secret
add ไลน์กันหรือยังคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ
นะฮะแอท ไอ Secret
ครับ
ค่ะ
วันนี้คุณได้สี่กล่องอุ้ยตายแล้วเอ๊ะ
โอ
อ๋อมาเยอะมากค่ะโอ้ยขอบพระคุณ
้ ค่ะ
อืมอืม
นะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เปิดใจให้กับพี่เอพี่มดดำอ่ะพี่เอก็ขายของไม่ค่อยเป็นพี่มดดำต้องช่วย
ค่ะ ไม่ไม่แต่อยากบอก ไม่ จริง ไม่ไม่
อาเธอ
นะคะ
จะบอกว่า
ขายให้นางหน่อย
เออ
ไม่จะบอกว่าอินจริงๆ
เร็วเลย
เพราะว่าไปตั้งแต่บ้านพี่เอตั้งแต่นั้นติดใจ A Secret แล้วกินมาตลอดนะ คุณผู้ชม ใครที่อยากได้มากกว่าคอลลาเจน เพราะว่าตัวนี้คอลลาเจน สาม ชนิด วันนี้ไม่เคยขายถูกกว่านี้มาก่อน A Secret สี่ กล่องนะคุณผู้ชม แล้วก็แถมให้อีก สี่ ซอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองบาทตกกล่องละแค่สี่ร้อย
ยี่สิบสองบาท สี่ร้อยห้าสิบใช
กว่าบาทใช่ ต่กซองละ สี่สิบสอง บาทเท่านั้นไม่เคยขายถูกกว่านี้
ค่ะ จากปกติแปดเก้าศูนย์นะคะพี่มดดำคะ
ใช่ ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะกล่องละแปดร้อยเก้า
จริง
ปกติ
สิบอะค่ะ
โอ้ลดมาเกือบครึ่งเลยล่ะ
เนี่ยแปดร้อยก็นางไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลดด้วย
อืม
เธอทุกทีฉันก็ขายใน
ใช่ค่ะ
TikTok ร้านดาด้าพาช็อปก็ราคาแพงกว่านี้
แปดเก้าศูนย์ใช่ค่ะพี่
เท่าไหร่
ใช่แปดร้อยเก้าสิบ
ด้าพูดเลย
แต่วันนี้
ก็ฉันจำได้มา
ใช่
แฉถูกกว่า
วันนั้นน่ะ วันนั้นมาขายสองกล่องพันห้าจะถามขายใครเหรอ
ไม่พี่มดดำค่ะพี่เอใส่ว่าว่าทุกอย่างดีหมดเลยจัดเต็ม
แล้วถามว่าขายใครเหรอสองกล่องพันห้า
จริงๆ
มากค่ะพี่มดดำ
เหรอ
ค่ะ
ถามพี่ออสดูที่กินแล้วคนที่เชียงใหม่อะค่ะซื้อแล้วซื้ออีกค่ะ
จริง
ขายดีที่
ขาย
จริง
เชียงใหม่ขายดี
ดีมากค่ะพี่มดดำ
คือใครกิน A Secret จะซื้อกันเป็นประจำอ่ะ
ค่ะ
มันจะติดใจอ่ะ
ครับ
ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชม add ไลน์เลยตอนนี้นะคะ ที่ แอท A Secret นะคะ มี at ข้างหน้าแล้วก็ A Secret นะคะ สแกน คิว อาร์ Code มุมจอ ถ้า add ไม่ทันไม่เป็นไร ถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ
เนี่ย
หรือโทรศัพท์ไปก็ได้ที่ ศูนย์ สอง แปดห้าสองสามหก
แปดห้าสองสามหก
สามหก เนี่ย ตัวนี้ดี
เนี่ยค่ะ
add
จริง
เนี่ย
ไลน์เข้าไป แอท เอ Secret นะ
แล้วพี่มดดำก็ดื่มเข้าไปแล้วคืนนี้วิ่งขึ้น
ค่ะ
อร่อยเลย
อร่อยนะ
บันไดไปเลยค่ะวิ่งขึ้นบันได
มันจะเป็นแบบ
ขึ้นกับใครอะเธอ
วิ่งกลับบ้านไปเลยพี่มด
โอ้วิ่งขึ้นบันไดเนี่ยแกบอกว่าแกไม่รู้ขึ้นบันไดกับใครพี่แขไปช่วยขึ้นกับแกหน่อยไหมคะ
ฮะ
ต้องมีคน
เฮ้ย
อุ้ยไม่รู้หรอกเรื่องพี่มดน่ะใครจะไปรู้
พยุง
โอ้ยตายแล้วพูดเหมือนรู้เลยอ่ะไหนพูดสิพูดสิ
บ้า เอาละแอท เอ Secret เนาะ
เออ
อีแขอี แอดเอซีเค
ออกออกอากาศอยู่พี่มดดำด่าไม่ได้
add ไลน์ at A Secret คุณผู้ชม พูดเลยย้ำ เพราะว่านี่ก็ขาย A Secret อยู่
วันนี้มีพี่ซูซี่
อ๋อนางขาย
ถูกกว่า
นะคะ
อยู่ด้วย
ใช่ถูกกว่าที่ขายใน
อืม
TikTok อันนี้ confirm
ครับ
และก็โปรเนี้ยไม่มีเลย แล้วก็มี rerun อีกรอบหนึ่งยังให้โปรนี้อยู่พี่เอ
อืม ให้ปอนี้อยู่นะโอเค
ใช่นะคะพี่มดดำ
ให้พิเศษจริง
ครับ
ขอบคุณนะคะน้อง
เออเอ๊ะทำไมกัดฟัน
อะไรนะคะไม่ต้องมา ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ๆขอบคุณพี่เอนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
คะขอบคุณพี่
เพชรจ้า
คะน้องด้าขอบคุณ
ออสด้วยขอบคุณ
มาเหรออี
พี่น็อตขา
แก
เพชรจ้ามีแฟนเด็กอ่ะ
พี่เพชรจ้าเอาเหรอไหน
อ้าว ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
ตอนนี้ตั้งแต่เขามีแฟนเด็กเขาดูสดชื่นขึ้นเยอะ
อ๋อขอบคุณครับดาด้าขอบคุณครับ
เออ แฟนเด็กกว่ากี่ปีแก
ยี่สิบห้า
โอ้ย
โห
โอ้ย
ยี่สิบห้าปีเลยเหรอ
เธอสองรอบกว่าเลยเหรอ
เออแล้วแฟนอายุเท่าไหร่ครับพี่เพชรจ้าขาถ้ายุ
เออเรียกว่าคนคุยก่อนแล้วกันนะครับอย่าอย่าอย่าใช้คำ
คนคุยนะพี่เพชรจ้านะ
แฟน
ว่า
คน
ยังไม่ถึงยี่สิบดิทั้งนั้นนี่
แฟน
ยังไม่อย่างนี้แฟนเนี่ย
แฟนยังไม่ถึงยี่สิบดิ
ประมาณนั้นแหละครับเฮีย
มันชอบเด็กจริงๆเนาะ
ชอบเด็กเนาะ
ครับ
มันเป็นคนชอบเด็กจริงๆอ่ะ
เออ
เออ
แล้วพี่มดดำชอบเด็กไหมครับ
เอาก็เหมือนเธอไงมดดำชอบเด็กกรุบกรุบ
ฉันว่าฉันไม่เด็กแล้วนะเดี๋ยวนี้
ได้
เด็กรู้สึกกูไม่ไหว ฉันว่าเออ
เหนื่อยเหรอครับพี่มดดำขา
มันมันเหนื่อยวิ่งตามผู้ชายอ่ะ
เนาะ
มันเป็นยังไงค่าการนั้น
ฮะกูเหนื่อย
ก็กินเอซิเกตสิกินเอซิเกตเลยวิ่ง
เธอต้องกินเอ
กูเหนื่อยวิ่ง
ตามเท่าไหร่
ซิเครต
ตามอ่ะ
ก็ไม่เหนื่อย
ก็
นี่วันนี้มีซูซี่ก็มาด้วยนะคะเออหมดรายการแล้วหมดเวลา
วันนี้ขอแบบว่าแก ชนะ
เพื่อนน้องโม
คนเราวิ่งแบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งตามเยอะๆแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ตาม
แต่อีนี่มันไม่ต้องตามไงมันชอบเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
ไม่หรอกค่ะพี่
ตามอยู่
นี่แกเปิดธุรกิจอะไรอีก
ทุกวันนี้ก็ตามอยู่อันนี้ยกปิ้งย่างจากเกาหลีมาเลย
โอ้โห
โอ้ย
อ๋อเห
ดังมากนะ
ใช่ครับใช่
รอ
ร้านดัง
พี่เพชรจ้า
ครับ
จากเกาหลีนะ
แกก็ขยันนะคะแก
ร้านดัง อันนี้ร้านดังที่
เออ
โอ้นาง
เกาหลี
ขยันขยัน
นะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกัน
ค่ะ
ได้จ้ะ
ค่ะ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี